บ่อ จังหวัดหนองคายครับ ปล่อยลงบัตร 8 โมงนะครับ เดี๋ยวเรารับชมนะครับ ว่าพี่น้องเราจะได้อะไรขนาดไหนนะครับ เซียนแหเซียนสะดุ้งครับ อาจจะย้อนแสงสักหน่อย บรรยากาศหัวหนองครับ อันนี้บรรยากาศหัวหนอง
จองแล้วเนาะ
เป็นห้วยเป็นหองเป็นสายธรรมชาติครับ ไปนั่นพี่น้องเราเริ่มลงกันแล้ว เริ่มจับจองที่กันแล้วครับ ยังไม่ได้ปล่อยลงนะครับ ยังไม่ได้ปล่อยลงอีกจักหน่อยนะครับ ถ้าอีกจักหน่อยนะครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังอันนี้อยู่นะ จับจองพื้นที่กันอยู่ครับ รอสักครู่นะครับ รอสักครู่ ยกเบิ้ง ยกเบิ้งว่าซั่น เฮึบ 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 พี่น้องมาจักหน่อยนะครับ 8 โมงลง พี่น้องกำลังหลั่งมา โอ้ เซียนนุมาแล้ว เซียนนุว่าจะไปทำงาน เซียนนุมาเฉยเลย โอ้ เซียนนุ
เบื่อหลาย เบื่อหลายครับ บ่ได้เอาอาวุธมา
บอกว่ากะยากิโลพันไปขายอย่างเดียว
เอาตังค์มาบ่เนี่ย
ทำไม ทำไม
เอาเงินให้
อ๋อ เอามาแม่ ดีเท่าวะ เอาถึงหนองเอาเงินให้ โอ้ย ไม่มีทอนหรอก เป็นแต่แบงค์ร้อยมาให้เลย
ต้องซื้อเราออกมาเดี๋ยวก็จะแมน
ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปชมทางปลายหนองกันนะครับ ไป เดี๋ยวผมพาย้ายไปดูปลายหนองกัน ไป เราจะไปดูเรื่อยๆ
โอ้ กันเขาบ่ข้าวเบียร์
ไปดูปลายหนอง อันนี้อยู่หัวหนอง กำลังจะปล่อยลงครับ8 โมงนี่8 โมงปล่อยลง8 โมงเราปล่อยลงเลย บ้านโพนธาตุครับอำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย ไปแล้วเราไปดูหัวหนองไปนู้นกันพี่น้อง อาจจะย้อนแสงหน่อยครับ ไปดูบรรดาเซียนแหทางนู้นกัน บรรดาเซียนแหเซียนสะดุ้งครับกำลังเตรียมของที่จะลงกันครับ เซียนแหเซียนสะดุ้ง นู่นครับ ไกลๆนู้นพี่น้องไทยบ้านผำไผผมนั่งกันนู่น ขอเสียงหน่อยจ้าพี่น้องผำไผจ้า <laughs> เห็นไหมครับพี่น้องในไทยบ้านผำไผผมอยู่ฝั่งนู้นว่าหน่อยเด้อ ไปครับเดี๋ยวเราไปชมกันที่หัวหนองไอ้ก้นหนองกันต่อ กำลังเตรียมแหเตรียมสะดุ้งกันครับปล่อยลง8 โมงครับพี่น้อง ปล่อยลง8 โมง รับชมกันไปเรื่อยๆ ไม่ต้องกลัวครับ8 โมงปล่อยลงนี่เดี๋ยวผมให้ดูเลย สวัสดีครับขออนุญาตถ่ายหน่อยเด้อครับขออนุญาตถ่ายหน่อยเด้อนี่ พี่น้องครับก่อนลงจับปลานะครับเราก็ทานข้าวทานปลากันก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ครับผมกินข้าวเด้อเราเอิ้นกินข้าวเด้อพี่น้อง กินข้าวน้ำเราเด้อ นี่อีกมุมหนึ่งครับ อีกมุมหนองหนึ่ง นี่มุมหนองหนึ่ง8 โมงครับปล่อยลงนี่ให้ชมเลย พี่น้องกำลังเตรียมแหเตรียมสะดุ้งเตรียมหมายกันอยู่นะครับอาจจะย้อนแสงจักหน่อยนึง เดี๋ยวผมต้องไปหามุมใหม่แล้วเนี่ย ไปหามุมใหม่ละ ตรงนี้ย้อนแสง โอเคนะครับเดี๋ยว8 โมงปล่อยลงปุ๊บเดี๋ยวผม ไลฟ์ขึ้นให้ดูใหม่นะ มาทานข้าวกันก่อนครับ ก่อนลงบัตร
ลงมาเลยลูก สับเลย
ลงบัตรลงหนองครับ จับปลา บ้านโพนธาตุ ตำบลบ้านว่าน อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย เป็นห้วยครับ เป็นห้วย เป็นคลอง เป็นซองสาธารณะ ยาวไปเลย ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไลฟ์ใหม่ตอนลงปลาครับ ตอนช่วงน้ำเดือดนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเตรียมยาก่อน ฝั่งนี้ย้อนแสงโพด สักครู่นะครับ สักครู่นะครับ กดติดตามไว้เด้อพี่น้อง